ฉี่เล็ดอีกแล้ว จะเปียกเตียงคุณหมอไหมเนี่ย ตายแล้ว
อ้าว คุณนิดบ่นอะไรคะ
ค่ะคุณหมอ
มีอะไรให้หมอช่วยหรือเปล่าคะ
มีค่ะคุณหมอ คือตอนนี้ไม่รู้พี่เป็นอะไร เวลาไอหรือว่าจาม พี่จะมีฉี่เล็ดออกมาแบบตลอดเลยค่ะ แล้วที่สำคัญนะคะ นั่นนะคะเวลาแบบอยู่กับแฟนอยู่กับที่รักอะค่ะ มันเหมือนแบบมีลมออกมาแบบ
อ๋อ
อายมากค่ะคุณหมอ
ค่ะ คุณนิด อันนั้นล่ะค่ะ เป็นเรื่องใหญ่แล้วค่ะ ต้องปรึกษาคุณหมอนะคะ
ค่ะ
สิ่งที่คุณนิดเจอเขาเรียกว่าภาวะอุ้งเชิงกรานหย่อนค่ะ ช่องคลอดหย่อน ส่วนใหญ่เกิดจากการที่เราคลอดบุตรหลายๆคน หรือมีการยกของหนักๆ มีการเบ่งบ่อยนะคะ ช่องคลอดเราก็หย่อน มักเกิดในผู้หญิงที่อายุมากกว่า 30 แล้วเกิดมากขึ้นตอนที่เราเป็นวัยทองค่ะนะคะ ภาวะนี้นะคะ ส่วนใหญ่คุณหมอก็จะแนะนำในเรื่องของการขมิบช่องคลอดค่ะ แต่จะขมิบยังไงล่ะคะ ให้มันกระชับเข้ามา เราต้องขมิบมากกว่า100หรือ1,000ครั้งค่ะ นั่งทั้งวันเนี่ยนั่งขมิบไปได้เลยค่ะ แต่เรามีอะไรที่ดีกว่านั้นนะคะ โปรแกรม V Repair ของหมอรุจิเลขค่ะ โปรแกรม V Repair นะคะ จะใช้คลื่น RF เพื่อกระตุ้นคอลลาเจนในช่องคลอดนะคะ ทำให้เกิดความชุ่มชื้น เกิดความกระชับของช่องคลอดค่ะ ลดการหย่อนยาน ลดภาวะกระเพาะปัสสาวะเล็ดได้นะคะ โปรแกรม V Repair นะคะ ไม่เจ็บ ไม่ต้องผ่าตัด ไม่ต้องพักฟื้นค่ะ ทำเสร็จเราสามารถเดินกลับบ้านได้ไปใช้ชีวิตประจำวันได้เลยค่ะ
โอ้โห คุณหมอคะอย่างนี้พี่นิดมั่นใจมากเลยค่ะ แล้วก็ต้องขอบคุณหมอรุจิเลศมากๆ คืนนี้นะคะพี่นิดจะแบบ จัดเลยค่ะ
ได้ค่ะอย่าลืมโปรแกรม
ค่ะ
V Repair ของหมอนะคะเพราะว่าหมอผู้หญิงนะคะ
ค่ะ
ดูแลผู้หญิงด้วยความมั่นใจค่ะ ติดต่อหมอรุจิเลขได้ดูติดตามได้ที่ไบโอนะคะ